อากาศแบบนี้ต้องกินหมูกระทะไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกพรุ่งนี้ค่อยลด <laughs> สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะ มากินหมูกระทะกันค่ะใกล้สุกเต็มทีแล้วหมูสามชั้นเอ่ยเบคอนหมูกุ้งหมึกไก่โอ้ยเต็มที่ไปเลยไม่ต้องกลัวค่ะว่ากางเกงมันจะคับมันจะอะไรนะคะเพราะว่าวันนี้ใส่แบบเอวยางยืดมาเลยตอนนี้ยังยืดได้อีกเยอะเลยค่ะและที่สำคัญนะคะนี่ใส่หมวกคลุมอาบน้ำมาด้วยไม่ต้องกลัวว่าหัวจะเหม็นและที่สำคัญถ้าเกิดจะกลับบ้านขึ้นมาขากลับเกิดฝนตกก็ไม่ต้องกลัวหัวเปียกด้วยนี่วางแผนมาเป็นอย่างดีเลยเห็นไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้อยู่นั่นเองค่ะเนื่องจากมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีกำลังอ่อนและหลังจากนี้วันที่ 1-5 ตุลาคมจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นตกหนักได้ในบางแห่งด้วยนะคะนี่เป็นภาพรวมนะคะแต่ว่ารายละเอียดแต่ละภาคจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนเลยค่ะพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก 30% ของพื้นที่นะคะโดยจะมีฝนตกได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 20% ของพื้นที่ส่วนมากฝนตกที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและเลยค่ะภาคกลางฝนตก 30% ของพื้นที่ฝนตกที่ราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์ภาคตะวันออกฝนตก 30% ของพื้นที่เช่นกันค่ะโดยจะมีฝนตกแถวแถวชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝนตก 40% ของพื้นที่มีฝนทางตอนล่างของภาคอย่างที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลอันดามันและอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ค่ะ ที่ไม่กลัวอ้วนเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ทางกทม.คลายล็อกให้ฟิตเนสกลับมาเปิดให้บริการแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวกินไปก่อนวันนี้กินหมูกระทะทิ้งทวนกันไปเลยนะคะเติมเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ไป burn ไขมันออกได้แน่นอนเลยส่วนตอนนี้รู้สึกว่าหมูสามชั้นเนี่ยจะสุกแล้วหอมมากเลยขอตัวกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะจะกินแล้วนะ